สอง อันแน่ เอาหล่อเท่ดิอย่างเงี้ย อุ้ย ป่า เฮ้ย เอา warp ตรงนั้นเหรอโอเค
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี และเพจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ID ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถ add Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ ก็ เรามาเล่นเซิร์ฟเวียดนามกันอาจจะ rank ไม่สูงนะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ นี่มัน rank Silver นะจะมาป่วนป่ากันขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ดีเพิ่งมาเล่นนะครับ จะมา ว่ากดเซิร์ฟเวียดนามตีคู่ไปกับเซิร์ฟไทยด้วยนะครับ ก็คือ การแบบกดขึ้นคอนทุกเซิร์ฟเลย <laughs> จะไปไหน มีรอดหรอกนะ โอเคครับ ก็ เซิร์ฟเวียดนามมันอาจจะไม่ ping แรงครับ แต่ว่ามันหน่วง คือหน่วงที่นี้มันแบบว่า คือเราจ่าย skill ไปแล้ว แต่ว่า skill มันออกช้าครับ มันอาจจะเล่นยากกว่า ping ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ คือ ping แดงเซิร์ฟไทยเราก็มีมาแล้วไง ทำอะไรวะนะ ฟาร์มนานแท้ เดี๋ยวนะ
An ally has been defeated.
อันนี้คือ rank Silver เขาคือเขาเดินเป็นกันมากแหละ มันจะเกมตึงแต่ rank Silver ไม่ได้นะ อันนี้เป็นเกมแรกของวันนี้นะครับ ที่มาเล่นเซิร์ฟเวียดนามนะ เอ้า ยังฟาร์มไม่เสร็จอีกเหรอ อะไรเนี่ย ปา โอ้ เพื่อนอุตส่าห์เติมเกมยับเลย เดี๋ยวรอ skill 2อันแน่ นี่ตีเอส ดึงตัวเองเข้าป่า skill 2นะ ถ้าไม่มี skill 2เอาเรามีโอกาสตายนะ มีอีโมจิอันนึง รู้สึกว่าไม่มี skin แล้วเล่นยากนะ มันแบบว่า มันไม่เพิ่มความมันไม่เพิ่มความหล่อเท่ให้เราเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาโชว์หล่อเท่ในเซิร์ฟเวียดนามกันดีกว่า แต่ว่าตีอาจจะกด rank เนี้ยเซิร์ฟเนี้ยอาจจะกดไป Diamond คอมก่อนนะ เพราะว่ามันจะรีอีก10 กว่าวันเนี่ยนะครับเนี่ย มันรีประมาณเท่าไทยเลย แต่ว่า เซิร์ฟเขาจะนำเราไปซีซั่นหนึ่งครับ อย่างเช่นแบบตอนนี้ของเขานี่ซีซั่น19ของเราซีซั่น18อยู่ใช่ไหมล่ะ rank อะ แล้วก็พวกมี skin อะไรมาใหม่มันก็จะเข้าเซิร์ฟเขาก่อน ที่อาจจะแบบย้ายมาเล่นเซิร์ฟนี้ด้วยแต่ว่าไม่แบบเล่นตีคู่ไปกับเซิร์ฟไทยนะครับก็คือเผื่อมี skin มาใหม่ก่อนเข้าไทยมันจะเข้าเซิร์ฟเวียดนามก่อนครับพวก skin อะไรก็แล้วแต่นะครับ อุ้ยต่อยไม่โดนโอ้โหต่อยยากจริง คือเราต่อยออกไปแล้วมันเพิ่งจะออกอ่ะ เป็นหน่วงๆอย่างแบบอย่างเช่นมี skin อะไรเข้ามาใหม่อย่างพวก Valor Pass เนี่ยนะครับมันเข้ามาใหม่ คือเซิร์ฟเขาเข้ามาแล้ว ก็เซิร์ฟเราจะเข้าอีก ซีซั่นหน้านะครับ <laughs> ที่ถ้ามีโอกาสได้รีวิวอาจจะแบบมารีวิวเซิร์ฟนี้ด้วยแต่ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อพวกฮีโร่ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟหลักไงเซิร์ฟนี้ ไม่ใช่พวกเซิร์ฟ meta มันต่อยยางจังเลยนี่มันจะขึ้น rank สูงได้ไหมเนี่ย โอ้โห ปล่อย skill ออกไปแล้วเพิ่งจะออก <laughs> มันไม่ ping แดงแต่ว่าเป็น รีเลย์ครับ แล้วก็พวก พลังแฝง item เนี่ยเขาจะไม่ใช้เหมือนเรานะครับเขาไม่ใช้เหมือนเราเลยนะเซิร์ฟเขากับเซิร์ฟเราด้วยความที่แบบ patch เขามันนำเราด้วยแหละ แต่ก็ไม่น่าจะต่างอะไรกันนะ ตีก็จะมาเผยแพร่พลังแฝงจากเซิร์ฟเรามา ใส่ในเซิร์ฟนี้ซะเลย แต่ว่าต้องขึ้นเม็ดก่อน แต่ตีอาจจะกดร้านขึ้นเม็ดนะแต่ไม่มั่นใจว่าจะเม็ดไหน คือแต่ถ้าเม็ดส้มนี่มันอาจจะไม่ไหว นะเม็ดส้มอาจจะไม่ไหวด้วยความที่มันหน่วงอะไรจะขนาดนี้ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหดูดิจ่าย skill ไปแล้วนะ อาจจะแบบ เม็ดประเทศนี้ก็อาจจะโอเคอาจจะได้อยู่เม็ดม่วงอ่ะประเทศอ่ะ ขึ้นประเทศเวียดนามได้ก็โอเคนะประเทศเวียดนามนี่คือแต้มสูงมากแต้มสูงกว่าเซิร์ฟไทยอีกนะครับ เซิร์ฟไทยของเราอย่างเม็ดม่วงเนี่ยประเทศอยู่ประมาณเท่าไหร่ 7-8 พันใช่ไหมของเขาเม็ดม่วงของเขานี่คืออยู่ 10,000 นะครับ แล้ว 10,000 กับ 7-8 พันมันต่างกันเยอะมากเลยนะคือแค่ 1,000 แต้มมันก็ต่างกันเยอะแล้วอะครับ 1,000 แต้มนี้คือในคะแนนฮีโร่นี่คือเยอะมากเลยนะ ห่างกัน1,000 แต้มเนี่ยอย่างอีกคน 10,000 แต้มอีกคน 9,000 เนี่ยคือมันก็เยอะนะมันเยอะมากเลยแหละนะครับ จะได้มีช็อตหล่อเท่ไหมเนี่ย คือมันโอเคนะเซิร์ฟเขานี่ขนาด rank silver ยังแบบว่า เลือกฮีโร่แบบ draft ฮีโร่มาแบบ ไม่แย่งกันอะ เฮ้ย เอาหล่อเท่ดิอย่างเงี้ย อุ้ย เขามี flicker หลบด้วยนั่นน่ะ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยธรรมดาที่ไหน โอ้โหถ้าต่อยธรรมดาดีไม่ตายนะน่ะ ยังไงก็หลบทัน ดีนะคิดหล่อเท่ของเราคิดได้ อะไรมันจะเอาเรื่องขนาดนั้นว่าซิเวอร์เพื่อน เหมือนจะรอเราปล่อย skill แล้วด้วยนะ เอ้ยเหมือนจะรอ แล้วก็กด skill โยก กด flicker หรือ skill ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือ ulti ก็ไม่รู้
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย มันต่อยยากเทลาฮือ อุ้ย ไปเร็วไปเร็ว เขาดู minimap อะไรขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ทีม โคตรดู minimap เลย เอาไว้คือปรับตัวไม่ทันเลยจากเซิร์ฟไทยมาเซิร์ฟเวียดนาม rank Silver
Defeated.
<laughs> นึกว่าจะแบบไม่ต่างจากไทยเราเท่าไหร่ อันนี้เขาดู map เขาอ่านเกมเขาโซนเขาเดินแบบ ได้เลยนะยกเว้นป่าทีมเขาฟินิกอาจจะฟาร์มแบบงงๆนะ แต่ mage ทีมเขานี่เติมยับเลย offlane มีการมาผลักกลางด้วยเอาเรื่องจัดเลย แพนด้า แต่จะสู้กิลเดอร์เราได้อย่างไรกิลเดอร์นี่เกลียดเลยอะกิลเดอร์ offlane เซิร์ฟเขาอะ หรือไม่มีตัวเล่นก็ไม่รู้ ขอรอเท่สักช็อตหนึ่งแล้วกันน่าจะได้โอกาสทำอยู่ ทำไมเหมือน damage มันแรงจังเลย เหมือนลาดมันแรงไงไม่รู้อะ เฮ้ยตอนเคลียร์ wave creep มีแป๊บเดียวเคลียร์ได้ แผ่นหน้า buff ปะเนี่ยเซิร์ฟไทยต้อง buff แหละ ถ้า buff นะ สุดยอดฮะสนุกเลย อ๋อ เฮ้ย เอา warp ตรงนั้นเหรอโอเค <laughs> มันได้ไม่ต้องหลบ ไม่มีโอกาสให้คุณได้หลบ เพราะว่าก็ไม่มีใครหลบทันอยู่แล้วเพราะไปตั้งตัว warp อยู่ตั้งหลังป๊อปอยู่ดีมาจากไหนก็ไม่รู้ เป็นตีตีก็งงเหมือนกันแล้วตัวอะไรฆ่าตาย เฮ้ยมันเคลียร์ wave แรงจริงนะ ต่อยหมัดเดียว wave ตายเลย wave รถต่อยหมัดเดียวครึ่งหลอด สองหมัดตาย มัน buff จริงไหม <laughs> คือ ก็ตามที่ติบอกแล้วว่าเซิร์ฟเรากับเซิร์ฟเขามันไม่เหมือนกัน เซิร์ฟเขาจะนำเราก่อน ช่วงหนึ่งนะครับ ก็จะนำเราก่อน season หนึ่งเลย โอ้ถ้าได้เม็ดนะเอาแค่เม็ดจังหวัดแต่มันก็เยอะแล้วอะ เม็ดจังหวัดนี่เกือบ 5,000 แต้มแล้วนะเยอะชิบหายเลย
Welcome to the ring.
ถ้าได้เม็ดจังหวัดเซิร์ฟเขานี่มันก็โอเคแล้วนะ โอ้โห กด combo skill ก็ยากเลย กว่าจะออกให้ ถ้ามันเล่นโอเคมันไม่ ping อะตีอาจจะเติมซื้อ skin ไทยมวยไทย แน่ใจแล้วเหรอ จะต่อกรกับมวยไทยแน่ใจแล้วหรือ ไอ้ยา ถือว่าต้องเติมนั่นแหละกี่พันนะเหรียญเซิร์ฟไทยแล้วปะเนี่ย ถือว่าไม่น่าจะต่างกันนะ อย่างน้อยก็ได้หล่อเท่อยู่โอเคคลิปนี้นะ ไหนๆก็มาเวียดนามมันก็ต้องหล่อเท่ โชว์แบบ step ไม่โชว์ step ไม่ได้ ขอแบบโลๆหน่อยได้ไหมขอจะหล่อเท่ช็อตหนึ่งอุ้ยอันนั้นก็ตายก่อน กิลเดอร์มันแรงจังเลย
Your team has destroyed a tower.
อยากได้จังหวะหล่อเท่ไงเพื่อน
Is not ready.
อะไรวะเนี่ย สวย
An enemy has been defeated.
ตีสัญญาว่าตีจะ ต้องมา เราจะต้องแบบว่า อารมณ์แบบคิงเวียดนามไป ถ้าทำได้แล้วนะ แต่ดูทรงน่าจะยาก น่าจะไม่ได้นะ แต่ตีน่าจะเล่นเซิร์ฟเวียดนามตีคู่กับเซิร์ฟไทยยาวๆแหละนะครับก็แบบว่าการจะแบบได้รีวิว skin ก่อนเข้าเซิร์ฟไทยอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟแท้ด้วยนะครับ เติมซื้ออะไรปกติเหมือนเซิร์ฟไทย ก็โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับก็เดี๋ยวกดขึ้น rank สูงๆจีจะทำคลิปนะครับ